สวัสดีค่ะทุกคน ป๊อปสุดาลักษ์ค่ะ วันนี้นะคะ ป๊อปก็จะมาชวนเพื่อนๆน้องๆ หรือว่าทุกคนนะคะที่กำลังดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะ ก็จะชวนกันมาทำ Puang MaHote ไปด้วยกันค่ะ Puang MaHote นะคะ ก็คือจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้เลย เคยเห็นกันไหมคะ ก็คือจะเป็นกระดาษว่าวหลากสีซ้อนกันแบบนี้นะคะ หลายๆชั้น Puang MaHote เนี่ย ถ้าเป็นทางภาคกลางเนี่ยเขาก็จะเรียกกันว่า Puang MaHote นะคะ สะกดด้วยพอพาน วอแหวน งองู มอม้าสระโอ หอหีบ ตอเต่ารอเรือค่ะ อันนี้เนี่ยก็คือตามราชบัณฑิตยสถานนะคะ เป็นคำสะกดอันนี้ที่ถูกต้องนะ เขียนแบบนี้ค่ะ แปลว่าพวงอุบะ หรือว่าพวงดอกไม้ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นหน้าตาแบบนี้ แต่ว่าไม่ได้มีชื่อเรียกว่า Puang MaHote อันนี้ก็ไม่ผิดนะคะ อันนี้ก็จะมีชื่อเรียกแบบตามแต่ละภูมิภาคที่ไม่เหมือนกัน อย่างเช่นถ้าเกิดเป็นทางภาคเหนือเนี่ยก็จะเรียกว่าตุง หรือว่าตุงไส้หมู ถ้าเป็นทางภาคอีสานก็จะเรียกพวงมาลัยค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นทางภาคกลางเนี่ยก็จะเรียกกันว่า Puang MaHote ค่ะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยก็จะใช้ประดับตกแต่งนะคะ คู่กับธงราว เป็นลาย 12 นักษัตร หรือว่าจะเป็นลวดลายต่างๆ ตามแต่ละชุมชนแต่ละพื้นที่ที่นิยมใช้กันค่ะ ต่อไปเราก็จะมาดูวัสดุอุปกรณ์และวิธีการทำไปพร้อมๆกันค่ะ
1. กระดาษว่าวขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัส 3 สี สีละ 1 แผ่น 2. กระดาษแป้นร้อยเชือก 3. ไม้ 4. กรรไกร พร้อมแล้วเรามาเริ่มทำกันเลย
กันนี่นะคะ ป๊อปก็จะเลือกมา 3 สีด้วยกัน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มพับไปพร้อมๆกันนะคะ ทีละแผ่นค่ะ อันนี้แผ่นแรกนะ เราก็จะมาพับจากสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะคะ เราก็จะมาพับแบ่งครึ่งเป็นสามเหลี่ยมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสามเหลี่ยม ครั้งที่1นะคะ นี่พับแบ่งครึ่งไปเลยแล้วก็พับแบ่งครึ่งอีกครั้งหนึ่งเป็นสามเหลี่ยมครั้งที่2ค่ะ นี่นะคะ จะได้หน้าตาแบบนี้ แล้วก็พับแบ่งครึ่งอีก1ครั้งเป็นครั้งที่3นี่ แล้วก็ขั้นตอนที่4 ตอนนี้สำคัญนะคะ เราจะใช้สามเหลี่ยมด้านที่เป็นสัน ก็คือด้านนี้ ก็คือเป็นสามเหลี่ยมด้านที่เปิดไม่ออกจะมีอยู่1ด้านแข็งๆแบบนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะเรียกว่าด้านที่เป็นสัน พับจากด้านสันเนี่ยค่ะ เข้าหาด้านตรงข้ามที่ยาวที่สุด ก็คือฝั่งด้านนี้นะ ด้านที่ยาวที่สุด พับเข้าไป ตรงๆแบบนี้เลยค่ะ นี่
ก็อันนี้ถือว่าพับเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นสีที่1นะคะ แล้วก็สีที่2นี่นะ พับเหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนกันเลย แล้วขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็จะมา เป็นการตัดค่ะ เราก็จะมาใช้กรรไกรนะคะตัด ทีนี้เวลาตัดเนี่ยเราจะเริ่มจากด้านไหนก่อนก็ได้ อาจจะเป็นด้านนี้หรือว่าด้านนี้ก็ได้แล้วแต่เราถนัดนะคะ ตัดเข้าไปตรงๆให้เกือบขาดแต่ว่ายังไม่ขาด แบบนี้นะคะ แล้วก็สลับไปอีกด้านหนึ่ง ให้ห่างกันเล็กๆค่ะประมาณครึ่งเซน แล้วเราก็ตัดสลับไปสลับมาเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ ไหนนี่ค่ะ ให้เหลือด้านบนนี้นะคะ ไว้ประมาณ1นิ้ว ประมาณแค่นี้ก็โอเคแล้ว นะคะ แล้วเราก็ตัดแบบนี้ค่ะ ทั้ง3สีเลย ถ้าเป็นน้องๆตัดอันนี้อาจจะต้องให้ผู้ปกครอง ช่วยดูได้นะคะ เรื่องกรรไกรอะไรเงี้ย ถ้าเด็กๆที่ยังแบบไม่คล่อง แต่ว่าเด็กๆก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ ไม่ยากเลยค่ะ นี่เสร็จแล้ว หลังจากที่เราตัดนี้นะคะ เรียบร้อยแล้ว ทั้ง3สี เราจะตัดด้านบนตรงนี้ค่ะ นิดนึง อันนี้ตัดให้ขาดได้เลยนะคะ เพื่อให้เป็นรูเล็กๆ ไว้สำหรับร้อยแป้นเข้าไป นี่ เสร็จแล้วนี่เราก็จะมากางออกค่ะ ตามรอยพับ นี่กางออกทั้งหมดเลยนะคะ ให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือนเดิม
นี่นะคะหลังจากที่เรากางออกมาทั้งหมดแล้ว3สีนี้เลย เราก็จะมา สะบัดค่ะ ทำการสะบัดไปพร้อมๆกันนะคะ แบบนี้ทั้ง3สีเลย นี่ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะเอามาร้อยรวมกันค่ะทั้ง3สี โดยที่เราจะเรียงลำดับนะคะ ดูจากความสั้นความยาว นี่เห็นไหมคะ ก็คือจะเห็นว่ามันไม่ได้เท่ากันนะเนาะ สีที่สั้นที่สุดเราก็จะร้อยเข้าไปก่อนค่ะ เอาไว้ด้านใน แล้วก็เรียงลำดับออกมายาวสุดก็จะอยู่ด้านนอก อันนี้ของก็จะเป็นสีเหลืองน้ำเงินแล้วก็เขียว เราก็จะมีเป็นเชือก ร้อยแป้นกับกระดาษแข็งๆแบบนี้นะคะ ร้อยเข้าไป เราก็จะมาร้อยทะลุ รูเล็กๆนี่ค่ะ กลมๆที่เราตัดไว้ตอนแรก ก็คือเป็นรูจิ๋วๆนะ ไม่ต้องใหญ่มาก สีเหลือง น้ำเงิน แล้วก็เขียว หรือว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนเนี่ยที่ตัดแล้วแบบเท่ากันทุกสีเลย เราก็สามารถเรียงตามความชอบของเราได้เลยนะ ว่าเราอยากเอาสีไหนไว้ด้านในด้านนอก นี่ค่ะ เขย่าเขย่านิดหน่อยนะท้ายก็คือเราจะมาจับชาย พวงมโหตรตรงนี้ค่ะ ให้สับหว่างกันนะ เหมือนกลีบดอกไม้ แบบนี้นะคะ นี่ พวงมโหตรของเรา ก็มีหน้าตาสวยงาม แล้วก็อันนี้ก็คือสามารถที่จะเอาไปผูกหรือไปแขวนกับอะไรก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดใครแบบ อยากจะเอาไปปัก ก็จะมีเป็นไม้ อันนี้ก็คืออาจจะเป็นไม้เสียบลูกชิ้น หรือว่าไม้อะไรก็ได้ แล้วแต่เราชอบ แล้วแต่ที่เราหาได้นะคะ เสียบเข้าไปร้อยกับเชือกตรงนี้ แล้วก็ถือหรือว่าแขวนแบบอย่างนี้ค่ะ นี่ ได้แล้วเรียบร้อยเห็นไหมคะ พวงมโหตรทำเองได้ง่ายนิดเดียวค่ะ